สวัสดีครับ วันนี้ผมมาแกะกล่องอะไรสักอย่างให้ดูนะครับ กล่อง ใหญ่มาก เดี๋ยวแป๊บนะ คือกล่องแบบว่า ใหญ่จริงอะ นี่ครับ เป็น กล่องของ TFT นะ เดี๋ยว แกะหน่อยครับว่าข้างในมีอะไรบ้าง อ๋อ เดี๋ยวนะ เยอะยังอะ อย่างแรกครับ อะไรไม่รู้แต่ว่ามีติ๊กเกอร์น้องด้วยนะครับ มีบัตรเชิญ Teamfight Tactics Tactician Showdown ศึกประลองครั้งใหม่บนมือถือที่คุณรอคอย ขอเชิญร่วมงานเปิดตัวเกมวางแผนบนมือถือ นี่ มันติดกรีนอะ มันติดกรีนอะแต่ว่านี่เป็นบัตรเชิญนะครับ ก็เป็นบัตรเชิญเข้าไปร่วมงาน ที่จะจัดที่สามย่านมิตรทาวน์นะครับ ตั้งแต่เวลา 4 โมงเย็นวันพุธที่ 22 นะ ก็ผมไปนะครับ ก็ถ้าใครไปก็เจอกันนะครับ วันพุธตั้งแต่ 4 โมงเย็น ยัน 3 ทุ่มเลยมั้ง อันนี้เป็น เฮ้ย น้อง เป็นหมอนน้องว่ะ หมอนน้อง แล้วข้างหลังก็มี ข้างหลังมี โลโก้ Teamfight Tactics โหหมอนน้อง ผมโอเคสบายใจแล้วผมได้หมอนน้องละ ต่อไปเป็นสติกเกอร์น้องครับผม เพนกูนะ เป็นสติกเกอร์เพนกูครับ ต่อไปเป็น เฮ้ย ไอที่เอาไว้ติดมือถืออะที่มันเป็นแบบ เป็นแบบไว้ติดมือถืออะไว้ติดข้างหลังมือถืออะ เป็นน้องเพนกูนะครับ สุดท้ายคือเสื้อ นะครับ เสื้อ Teamfight Tactics เดี๋ยวแกะดูสิ แกะดูสิมันเป็นเสื้ออะไร เป็นเสื้อ อันนี้ ข้างหน้า ก็จะเป็นโลโก้ TFT นะ แล้วก็ มีตรงอื่นอีกไหมเนี่ย เฮ้ย ตรงแขนจะมีอะไรไม่รู้อะเป็น โลโก้ something นะครับ ส่วนข้างหลังจะเป็นน้องเพนกู เต็มตัว แบบนี้เลย โอ้ มีประมาณนี้ครับ ในกล่องมีแค่นี้แหละนะครับ ก็หลักๆเนี่ยมันสำคัญตรงนี้เลย สำคัญที่งานนะครับที่จะจัดที่สามย่านมิตรทาวน์นะครับวันที่ 22 พฤศจิกายนนี้นะครับ เวลา 4 โมงเย็นเป็นต้นไปก็ ถ้าใครไปงานนี้เนี่ยก็ไปเจอกันนะครับผมไปแล้วก็ยังมี อินฟลูเอนเซอร์อีกหลายคนไปเหมือนกันนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยเนี่ยมีคอนเสิร์ตด้วยนะ มีมินิคอนเสิร์ตจากThe Toy แล้วก็อัตตานะครับที่อัตตาเล่น TFT อยู่แล้วด้วย นะ ก็ใครไปก็ไว้เจอกันในงานครับวันพุธที่ 22 คลิปนี้ก็น่าจะแค่นี้แล้วครับแล้วเจอกันที่งานครับสวัสดีครับ